จิตใจเขาเป็นอย่างไรเขายอมรับหรือไม่ยอมรับแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าอยู่ที่ตัวเราเอง ว่าเรานั้นแสดงออกเนี่ยนะครับ ความเป็นกระเทยเนี่ยเราแสดงออกอย่างไรให้เขายอมรับนับถือ บางคน เป็นเพศที่สามแต่กระตู้ฮูวิดไว้เป็นที่รังเกียจของสังคมแล้วอย่างเงี้ยจะมาผมก็ไม่ยุติผมก็ว่ามันก็ไม่ยุติธรรมนะครับนะครับ ที่บอกว่ามีการล้อเลียนจนกระทั่งถึงขั้นฆ่าตัวตายผมก็เคยได้ยินข่าวแต่ว่าในอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยถ้าเปรียบเทียบในการเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอัตราส่วนเนี่ยผมถามหน่อยเถอะครับว่าไอ้ส่วนที่โดนล้อเลียนจนกระทั่งเนี่ยพ่อแม่รับลูกไม่ได้ที่ลูกเป็นกระเทยเป็นอะไรเนี่ยนะครับกับพ่อแม่ที่เขา ยอมรับนะครับที่ลูกในความที่ลูกเป็นเนี่ยนะครับ ผมว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันห่างกันเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้ากฎผมคิดว่าผ่านอยู่แล้วครับกฎหมายฉบับนี้นะครับ ผมสำหรับตัวผมเนี่ยผมไม่จบนะครับ แม้ว่าพรบฉบับนี้จะผ่านเหตุที่เหตุผลที่ผมบอกว่าไม่จบเพราะอะไรรู้ไหมครับ เราจะต้องสร้างความรู้สึกที่ดี นะครับที่มันไม่ใช่ในแง่มุมของกฎหมายให้คนทั้งสังคมได้ยอมรับบุคคลในเพศที่สาม ผมเองเนี่ยจำได้ในการเลือกตั้ง ผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยนะครับเมื่อหลายสิบปีก่อน มันมีบุคคลนะครับที่ เป็น แอล จี บี ที เอ่อ เป็นเพศที่สามเนี่ยนะครับได้มาอาสา แต่ผลปรากฏว่า ผมผมเองผมเชียร์นะผมเชียร์ผมเชียร์มาแต่ผมมาเลิกเชียร์ตรงไหนครับอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับผมผมไม่ได้ บอกว่าเราจะเรียกร้องสิทธิ สิทธิกระเทยสิทธิอะไร ท่านครับถ้าสังคมไทยเนี่ยไม่ให้สิทธิไม่ให้ความเสมอภาคของท่านเนี่ย วันนี้หลายคนก็คงไม่ได้มานั่งอยู่ในสภานี้ คงจะมีการกีดกันมากกว่านี้แหละครับ วันนี้เนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับในสังคมไทยเนี่ยเราให้โอกาสทั้งนั้นแหละครับ เคยได้ยินไหมครับว่าเออดีไว้เอาเนี่ยเอาพวกเพศที่สามมาอยู่เออกลุ่มคืนเคงดีอะไรดี ยังมีการชื่นชม ด้วยซ้ำคือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาพูดอะไรผมเองก็อยากที่จะให้พูดในแง่ทั้งให้ทั้งสองด้านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมไม่จบสำหรับพรบฉบับนี้แม้จะผ่านเพราะผมเองจะต้องผมเองตั้งใจที่จะต้องทำให้คนในสังคมได้ยอมรับ เพศที่สามโดยดุษฎีโดยใจของตัวเองไม่ใช่ว่าจะมาบังคับเพราะกฎหมายแม้ว่ามีกฎหมายบังคับแล้วแต่ว่า สังคมไม่ยอมรับแล้วตัวของเขาเองเนี่ยก็ไม่ทำอะไรที่มันอยู่ในร่องในรอยเนี่ย ผมว่ากฎหมายออกไปก็เท่านั้นแหละครับแต่ผม ยินดีที่สนับสนุนเต็มที่ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ เชิญ